วันที่17
ทำไงถึงจะปลดล็อกสวรรค์หน้านะ
มันต้องเอาของไปบริจาคไอ้ยไปบูชาครับ
เออสวรรค์หลัง
ตอนนี้เราขาดอะไรบ้าง
ไปเริ่มได้เลย จำไม่ได้แล้ว
เริ่มหาไหม
แล้วแบบลงกล่องขวาสุด
มันต้องเป็นพวกตกปลาด้วยแล้วก็ไอ้ จับแมลงด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะ
แล้วก็ไปขุดแร่แต่เช้ารีเพลย์
ริมเล
แล้วก็ลงน้ำแต่เช้า
แต่นะรีเพย์วันนี้ต้องทำอะไรนะอ๋อต้องวางไอ้ของ
เอ้ยลืมเลี้ยงไก่กลับไปเลี้ยงไก่ก่อน
กลับมาเลี้ยงไก่แล้วก็เออนั่นแหละ เออ ผมต้องทำอะไรวะอ๋อผมต้องเก็บ เกี่ยวผลผลิตแล้วก็เอาไปทำเพิ่ม ตื้อ ตื้อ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 
เอาละ งานแข่งรอบหน้านะต้องเป็นไก่ที่แข็งแกร่งที่สุดให้ได้
บอกเลยรอบหน้า
ใช่เหรอ
ไม่ต้องกดก็ชนะเชื่อปะ
ใช่เหรอ อัพดาวเต็มอ่ะ
เออ
ไม่ลืมเรารีวันใหม่เราต้องไปคุยกับ มอร์กาน่ากับฮินาโกะใหม่นี่หว่าเพื่อครั้งหน้ามันจะต้องเป็นแมวที่เร็วที่สุด
เออ แมวที่เร็วที่สุด
วิ่งแซงคนด้วย
เออให้วิ่งไปก่อนเลยเราไม่ต้องวิ่งตาม
เฮ้ยคราวก่อนผมก็อุตส่าห์ไปถึงรอบนั้นรอบสุดท้ายได้โอ้โหรอบหน้ามันต้องได้เดี๋ยววะ
ใช่เหรอ่ะ
ใช่สุดท้ายอย่างวะก็ได้สุดท้ายแล้วมั้งเข้าไปส่งสองรอบป่ะสองสามรอบนั่น
ผมไม่รู้อะ
สองรอบแล้วก็รอบชิง
ชิบหายละ
แล้วก็โดนเขาเกลียน หมาอะไรไม่รู้แม่งวิ่งเร็วชิบหายเลย
เฮ้ย
ท่านผู้เจริญมีหางว่ะ
ฮะอะไรมีหางนะ
ท่านผู้เจริญมีหาง
ผู้เจริญมีหาง
เออ
แล้วหางไม่คนละสี
ก็เจริญไง
คนละสีกับตัวด้วยนะ
ใช่เหรอหางสีอะไรอะ
ก็สีเหมือนพวกเราอะ
มันเปลี่ยนได้นะสีอะ
เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนไว้เดี๋ยวจะเป็นท่านผู้เจริญ
ไปเปลี่ยนที่โชยูอะ เปลี่ยนแบบได้ด้วยใครไม่อยากได้หางแบบ
เราอยู่เหรอ
หางเงือกก็ไปเอาเป็นขาก็ได้ผมเอาเป็นขามาตีนกบอะ ตีนกบอะ
ทำเร็วเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับเหมือนกัน speed เหมือนกันหมดนะแค่แฟชั่น ตื้อ ว่าแต่เมื่อกี้มัน crash เพราะอะไรเพราะผมไปทำอะไรวะ
เดินเข้าร้านขายนั่นแล้วก็แคสเลยนะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
งั้นผมก็ต้องไม่เดินเข้าอะดิ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะ
มันถอยหลังเข้าก็
มุนวอเข้าเหรอ
คุณลองคานเข่าเข้าปะล่ะ
โอ้โหยากจังวะ
อะไรเงี้ยเอาม้วนหน้าอะไรม้วนหน้า
ม้วนหน้าผมไม่ใช่พีรพลคนม้วนหน้านะเว้ย ลองอีกรอบดิมันจะ crash อีกไหมเนี่ย
เออเอายัง
เดี๋ยวร้านยังไม่เปิด
ไม่ คือ ไออะไรนะ คือผม crash คุณไม่รู้กันไม่ใช่เหรอ
ผมเก็บของไม่ได้
ไม่อันนั้นเป็นที่คุณนะ
ผมเดินออกจากร้านแล้วจอดำอ่ะเหลือแต่คนอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
จากดำอ่ะ ตอนที่มันแคสอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยอย่าลืมมาเก็บมะพร้าวกันด้วยนะครับต้นมะพร้าวเนี่ยมันเอาเก็บมะพร้าวได้นะครับมะพร้าว มะพร้าวเอาไปเผาได้นะ อ้าวล่ะดูซิว่าจะ crash อีกไหม เอออ่ะยัง ก็ไม่ crash นี่ ได้คันเบ็ดสีทองมาแล้ว เราก็อัพต่อเลยได้ปะ อัพไปเลย เงินก็รวยๆตอนนี้ เออว่ะต้องไปไอ้นั่นด้วยนี่หว่า ซื้อไซโลเอาไว้เก็บหญ้าให้น้องๆกินเพราะเดี๋ยวหน้าหนาวน้องๆจะไม่ออกมากินหญ้า
ไม่ออกกินหญ้าปะ
เออ
อืม
กินได้นะประโยคผมไม่ห้ามนะ กินป่ะประโยคฮัลโหล
กินกินทำไม
ฮะ
กินทำไมย่า
ก็ อาหารฟ้ากินยุงไง
ฮะ
ฮะ ไม่ใช่เหรอ
ลืมอัพอีเตอร์นะ
ต้องอัพอะไรวะ
เอาไปอัพโฮมมาดีกว่า เดี๋ยวร้านปิด
อัพอีเตอร์เผื่อไว้ดีกว่าเออยังไม่ได้ใช้ก็อัพไปก่อน
ไม่ได้ไม่ได้
จะได้ อะไรนะ ตอนไปสวรรค์จะได้ไม่ลำบาก ถูกป่ะวันหน้าจะได้ไม่ลำบากวันลำบากวันนี้เออ
จริงจริงจริงอ่ะ
แล้วอีเตอร์ผมไปไหนวะอ่ะเอามาดิ
ประมวลผลไม่ใช่รับอุปกรณ์ที่อัปเกรดแล้วนี่ขวานทอง
ตะข่ายจับแมลง
อีเตอร์ทอง
ก็ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ตกปลางั้นอัปเดตก่อนเลย 2วันเจอกัน
อ๋อมันใช้ไม้แค่ห้า หมดทุกระดับเลยโอเค ทำไมเนื้อแข็งก็ไม่ได้หาง่ายอะ
ทำไมผมไม่มีให้หาอีเตอร์วะ
อะไรนะ
ไม่เห็นมีให้หาอีเตอร์เลย
หาอีเตอร์คืออะไร
เนาะ
กดที่เตียงจะหาของอะ
แล้วคุณจะหาจากไหนอะ
ไม่รู้ว่าผมไปไว้ไหนวะ
เอ้า
เอ้า ถ้ามันไม่มีให้หาแสดงว่าคุณเอาไปอัปเกรดไหมก็อยู่กับตัวคุณนั่นแหละ
ในตัวไม่มีไหมผมไปอัพ
เออคุณเอาไปอัพหรือเปล่า มาไว้ประโยค ได้ของเต็ม เอาไปบริจาคบ้าง
เอาของพร้อมพรุ่งนี้นี่ว่าโอ้จบแล้ว ถ้าไหนๆก็มีหีบโจรสลัดในตัวแล้วก็สักหน่อยแล้วกันนะ
กาชาเอ้าแล้วว่าใครมันมายืนออกกำลังกายยามเช้าเนี่ย อืม โนอากับป้าเบส เอ้ยวันดีวันนี้วันที่สวยงามนะเนี่ย ครับผมเอาขอโทษนะ แม่ครับนี่คือชาวสวนพวกเขาพวกแม่เคยเจอกันแล้วใช่ไหมอ่ะเป็นชาวไร่คนใหม่ที่ตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอะ
ยังไม่ได้ไปอัพ
ตรงไหนตรงนั้นอ่ะ เป็นประโยคเหรอเนี่ยอ๋อใช่เราเคยเจอกันแล้ว เป็นไงบ้างล่ะที่รัก อ๋อแม่กับฉันกำลังยืดเส้นยืดสายพอดีวันนี้ค่อนข้างว่างก็เลยพาแม่มาที่นี่นะ เออก็เอาเลยตามสบายแล้วกัน อืมจริงๆทำคนเดียวไม่ค่อยสนุกหรอกโชคดีที่โนอาไม่รังเกียจที่จะมากับฉันด้วยนะ เพราะฉันหวังว่าจะอยู่ได้นานกว่านี้นะ ต้องไปเอาแป้งที่ร้านของแซมแล้วเอ้าไหนบอกว่าว่างไงก็ดูยุ่งนี่ เอาแม่ครับแฟรงค์ต้องจ้างคนเพิ่มแล้วนะผมไม่สามารถเป็นคนเดียวที่วิ่งไปซื้อของอะไรแบบนี้เข้าร้านได้ตลอดเวลาหรอกนะบางครั้งเขาก็ขี้เหนียวแล้วก็ห่วงผลประโยชน์มากเกินไปเนี่ย ใช่เหรอเอฟเฟนซีแบบประโยชน์เนี่ย โอ้ยเจ้าลูกชายกรณีนี้ลูกควรลงมือทำตอนนี้เลย ถ้ามันทำให้ลูกกังวลแม่ไม่คิดว่าลูกควรจะเลื่อนออกไปนะ แต่แม่จะต้องอยู่ที่นี่คนเดียวนะครับ มันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย เอาล่ะ งั้นผมคิดว่าก็สักครึ่งชั่วโมงแล้วกันเดี๋ยวผมกลับมานะเราไปเจอกันที่บ้านแล้วกันโอเคไหมแม่ เอาล่ะไปเดินกับฉันสิไม่ไปกูเอาของมาบริจาคแล้วก็เราจะไปแล้วเนี่ย ลุยกันเลย ย้ายไปจุดอื่นกันดีกว่า
เวลาผ่านไปช้ามากเลย
อะไรนะ
อ่ะ
เวลาผ่านไปช้ามากเลย
เวลาผ่านไปช้ามากเลยใช่เหรอ
เออผมสตาร์หมดละ
โอ้มีคน
เดี๋ยวแซมปิดแล้ววันนี้
ฮะแซมอ๋อใช่วันนี้แซมปิด
วันนี้แซมไม่เปิดอะดิโหแย่เลยแย่เลย เขายังไม่ได้อัพกระเป๋าอะดิ
นมขวดใหญ่ คุณก็ไปแช่น้ำนะครับสุภการ
เออก็เดี๋ยวแค่โหลดของลงก่อน
เอ้ยลืมอ้ายต้องไปซื้อทองแดงใช่ไหมเอาเท่าไหร่นะ
นั่นสิ
เอาเยอะมากๆเลยลูกปะ
เยอะมากเลยลูกเยอะมากเลยเนาะ
มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
เอามาสัก100แล้วกันนะ
ผม
พอไหม
เป็นสวิงในกล่องขวานะ
ฝั่งขวาสุด
กำลังขวาสุดกำลังกลับบ้าน
เอาผมก็เปิดไม่เห็นมี
งั้นผมก็
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขวาสุดขวาสุด
โอเค
ก็
เปิดกระชายดีกว่า
ร้านค้าเนี่ยได้ทองแดงซื้อแบบ
เท่านี้ละกันน่าจะไม่น่าจะได้อยู่มั้ง
ทองแดงก้อนละ150ซื้อ100ก้อนก็15,000ไอ้นี่มัน
เอ้ยเงินหายไปเร็วมากเลย
หายไปเร็วมากเลยทองแดงอย่างแพงเลยด้วย แต่ก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกลูก
ก็จริงก็จริงก็จริงเพราะฉะนั้นเราก็เปิดกาชาต่อเลย
อืมผมแร่ทองแดงมา100กว่าอัน
ฟอสซิลนี่เอาไว้ทำอะไรนะ
ร้อนจะเปิดกี่โมง
ฟอสซิลก็บริจาคเหมือนกันครับแล้วผมไม่แน่ใจว่าถ้าบริจาคเสร็จแล้วมันจะนั่นหรือเปล่า
ไม่รู้ร้อนมาจะได้กี่โมง
นั่นสิ มันน่าจะต้องบริจาคเลยสักอย่างมั้งผมไม่รู้เหมือนกันว่า
ไม่รู้ว่าเปิดฟอสซิลไปก่อนแล้วกัน ไม่ได้มาหลายส่วนเลยอะไรพวกนี้
เอ่อ
รู้สึกเหนื่อยล้ามาก
ข้าวโพด
เออ
ใช่รู้สึกเหนื่อยมาก
แล้วไอ้อะไรนะไอ้พัฒนาเนี่ยพัฒนาใช่อะไรนะ
พัฒนาพัฒนา
ซัดทุกวันแล้วกัน
ก็ลองดูครับ
เดี๋ยวช่องเต็มแล้ว
เอา
ไม่แบบพัฒนาอุปกรณ์มันพัฒนาไม่ได้ดิเอ๊ะเออไม่มีของปะ
ทำไมอ่ะ มันต้องใช้ไอ้พวกนั้นแหละไอ้พวกไอ้
มันใช้อะไรอ่ะ
artifact แร่อะไรพวกเนี้ยที่มัน ที่อยู่ในกล่องขวาสุดตอนเนี้ย
เราแบตเตอรี่อ่ะ
อะไรนะ
แล้วแบตเตอรี่อ่ะ
แบตเตอรี่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับลืมไปแล้ว
เอา เราเก็บคุณภาพผลผลิตอ่ะ
อัปเกรดคุณภาพผลผลิตก็ต้องใช้เออว่ะ
สารสกัด
ต้องปลูกต้นไม้ด้วยดีกว่าลืมโอ้แม่งมีเรื่องให้ทำเยอะจังวะ
เอา
ใช่ใช้สารสกัด
ฉันเอาของไปเก็บไอ้ของไปบริจาคอะไรก่อนตรงนี้มีแล้ว
เดี๋ยวสารสกัดเงินเราหมดแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวบริจาคนี่เปิดกาชาต่อไม่ทันไหมเนี่ยเพราะว่าหมดวันแล้วนะ เอ้ยจะปิดร้านแล้ว
นั่นดิผมต้องไปเปิดกาชาอีกรอบ
ช่างมันพรุ่งนี้ค่อยเปิดต่อ
วันไม่ได้ทำอะไรนอกจากเปิดกาชาเว้ย
บริจาคไปก่อน เป็นส่วนฟอสซิลจำนวนมากเนี่ยอัดไปเลย
อ่า
เออรับของได้นะครับมาใน snowdrop อะไรเนี่ย
snow เดี๋ยว snowdrop เลยเหรอ
เออฮะ
snowdrop มันหน้าหนาวเลยนะ
เออ ก็พิพิธภัณฑ์เขาให้มา <laughs> ไม่รู้
โอ้ my god ดาบหักหยดน้ำตามังกรอะไรวะเนี่ย dragon tear ขยะ
ฟอสซิลมี16 17มี
หยดน้ำตามังกร
อีกเหรอ
ปลาคาร์ฟสีทองหยดน้ำตามังกรปลาคาร์ฟสีทองสาหร่ายเคี้ยวสีทอง ต้นบอนไซสีทอง อะไรวะ snowdrop snowdrop นี่ใช่ลูกค้าในบอนเบียดปะประโยค
ฮะ
เอ้ามาเจอ cutscene อะไรอีกเนี่ย
ไม่รู้จัก
ช่วงนี้ cutscene บ่อยมาก ซันนี่อ่ะ อ้าวว่ายังไง กำลังจะไปโรงเรียนเหรอไม่ใช่ครับกำลังจะ warp กลับบ้าน เอาแล้วคำตอบมันมีแต่ใช่เอองั้นผมไปตกปลาแล้วกันโอ้วางแผนได้ดีนะ ฉันกำลังจะไปรับโอลิเวอร์เดินไปด้วยกันสิ อ๋อได้ครับ ไม่ผมจะเข้าแท่น warp โอ้โหนี่มาซื้อทาโก้กินเดี๋ยวเนี่ย วันนี้มีกิจกรรมสำคัญอย่างนั้นเหรอ อ่ะผมเหนื่อยมากเลยอ่ะพ่อคือมื้อเย็นเราทานราเมงได้ไหมอ่ะ โอ้ยได้เลยได้เลยวันนี้เตรียมราเมงมาให้เป็นพิเศษเลยนะ กินราเมงเป็นอาหารเย็นว่ะอยากกินบ้างอ่ะ
โอ้ KFC ป่ะ
เดี๋ยว
ฮะ KFC มีราเมงด้วยเหรอ
ฮะ
เออ
เออ
KFC อะไรนะ เมนูใหม่อ่ะ
รู้ไหม
อืม ขายราเมง เอาเราบริจาคไปเลย แล้วก็รับมาเออได้เมล็ด snowdrop มาจริงด้วย มันเริ่มให้ของที่แบบ <laughs> เรายังปลูกไม่ได้แล้ววะคราวที่แล้วก็ให้อะไรนะ pumpkin มา ฟักทองอ่ะ
เอาละกระดูกก็ใส่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับใส่ไปเลยอุ้ย
ใส่กล่อง
พวก artifact เอยอะไรเอยใส่ไปหมดเลย
เอาแบบเต็มเต็ม
เดี๋ยวแม่งเต็มแน่นอนอ่ะดูสภาพแล้ว
สโนดับใส่ไหนครับ
snowdrop เต็มแล้วเหรอ
ไอ้กล่องเม็ดเต็มเต็ม
อ่าอ่าก็ใกล้กล่องนั่นแหละกล่องนั่นแหละเนี่ยเออเออเออเคลียร์ให้ละเป็นช่อง
เต่าทองนี่เก็บปะ
อ๋อจาโม candy ใส่ไปที่นี่ก่อนดีกว่า
เก็บไปแล้วกัน ไปลงน้ำก่อนสักหน่อยแล้วกัน
ผมไม่ได้ลงอ่ะดูจากสภาพแล้ว
ลงน้ำแบบเร่งนิดนึง เฮ้ยต้องไปหาคนนั้นก่อนนี่ว่าเขาอยู่ไหนนะ
ใครครับโชยูนะ
โชยูเงือกเงือกเงือก
อยู่ในเมืองเงือกแหละ
ท่านผู้เจริญจากเปลี่ยนขา
เดี๋ยวเปลี่ยนห่างไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เออว่ะถ้าผมเอาเคียวไปอัพแล้ว ผมจะเก็บเกี่ยว วัตถุดิบยังไงวะเอ้ยหมายถึงว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตยังไงวะ
คืออันไหนวะอันนี้คืออากุงแล้วอันนี้ใครอะโถงโถงอันนี้อันนี้เหรอ
อากุง โชยูเขาอยู่ในบ้านด้านซ้ายนะคุณออกมาจากไอ้นั่นแล้วอะ ซอสพริกดีกว่านี่ เออมีคนเคยบอกว่าบางครั้งฉันก็ดูไม่สุภาพ สบายได้เลยว่าไม่ใช่แต่ว่าบางครั้งฉันไม่มีอะไรจะพูดอะ อืม
เอ้า
แล้วก็เรื่องที่ฉันสามารถพูดได้เป็นชั่วโมงก็ไม่สามารถคนกับคนภายนอกได้
เฮ้ยมันต้องคุยที่ร้านใช่ไหม EXcalibur
อะไรนะครับ
มันต้องคุยตรงโต๊ะที่เป็นโต๊ะร้านนี่เหรอ
ใช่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 
หาชัดเลยละบ้านปิด3 ทุ่มแต่ว่าร้านปิด7เฮ้ยปิด5 โมงเอ้า
<laughs> ร้านปิด5 โมง
อือฮะ
เออ
แต่บ้านปิด3 ทุ่มนะอะไรอะ
ไปทำอะไรเดีย สำรวจนิทรรศการเหรอนิทรรศการตอนคืนเนี่ยนะทะเลสาบมีอะไรบ้าง paint รูปไปปิกนิกปิกนิกกลางคืนเนี่ยนะไม่เอาอะตกปลา ดูดาวอีกรอบอะไม่เอาอะ เออ hang out ที่ Monkey Lane อันนี้ดีกว่าคืออะไรไม่รู้อะ ไป hang out ที่ Monkey Lane นะครับ
เออคุยกับคนแปลกหน้าดีกว่าใครวะเนี่ย
คุยกับคนแปลกนะฮะ
โบราณใครอะ บ้านนี้ปิดสองทุ่มบุกเลย
อ๋อมาเลี้ยงลิง โอ้โห
บ้านกำลังจะปิดแล้วบุกเลย
อยู่ลพบุรีปะนี่
ฮะ
ลิงอย่างเยอะ
กินลิงปะล่ะ
อืมฮะเดี๋ยวแปลกๆตั้งชื่อลิงเป็นอาหารลิงเป็นอาหารอีกวะล่ะ
เออเอาปะ
เมนูอะไรวะ
นั่นดิ อ่ะมา ดูลิง คุณนะ ใช้ความสุขมากเลยดีใจที่ใช้เวลาร่วมกัน เอาหัวใจเพิ่มอีกแล้วเนี่ย เรียกได้ว่า เอ๊ะขวานผมไปไหนอ๋อนี่ นี่ไงเราได้ไงต่อนะ เราทะลุมาตรงนี้ได้อะไรวะโอ้ได้ของ เฮ้ย แล้วผมก็ลืมไปสร้างไซโลอีกแล้วโอ้ย ผมต้องทำอะไรบ้างนะ ประโยค
ผมต้องทำอะไรไม่รู้เลย
อ่ะฮะ ไม่คุณทำราเมงเหรอ
ไม่ทำ KFC มีแล้ว
เออ
ฮะ
ฮะเก็บซี่มีราเมงเหรอ ไอเนี่ยมันไปยังไม่ได้ครับ ถ้าจำไม่ผิดมันต้อง
โอ้ผมรู้สึกเหนื่อย
รู้สึกเหนื่อย เดี๋ยวไม่ใช่ต้องรู้สึกเหนื่อยคุณต้อง บริจาคปะเอ้ยชาบูอะชาบูอะ
ของเรา stamina มันไม่พออะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยว
อืม
มันเขาใช้ stamina เร็วอย่างไง
แล้วผมแทบไม่ได้ใช้ stamina เลยคุณดูดิวันๆผมเดินสาย
อืม
ออกงานเดียวเลยตอนเนี้ย
เอาเมียมาส่ง จำนวนมาก
สุดยอด
คุณเอาไอ้อะไรนะอัญมณี something ไปนั่นได้นะ ไปให้ไปหายักษ์อ่ะ
เออ ไปให้ยักษ์อะ
มันจะได้ตีออฟอัปเกรดไอ้ของได้
เออมันจะมีลด stamina ลดการใช้ stamina มีนู่นมีนี่อะ
ต้องเอาอะไรไปนะ
เออ
ไอ้ขวากล่องขวาสุดอะครับ เอาไว้พวกนั้นไปอะมันเอาไปตีบวก
อ๋อ
ที่หมูที่ร้านไหนนะ
ตีบวกที่ยักษ์
ที่ยักษ์ปะ
ผมไม่แน่ใจมันต้องเลือก
อ่าฮะ
op ด้วยว่าจะเอา op แบบไหน
เนี่ยก็ลด stamina ป่ะสุปการจะได้ใช้ได้นาน
อืม แล้วมันต้องดูยังไงวะเนี่ย
ๆอันนี้คือคุณอยู่ยักษ์แล้วเหรอหรือว่า
อ้าว อยู่บ้าน
ต้องไปดูที่ยักษ์อะ
แล้วก็จะนอน นอนก่อนเลยดีกว่า
เอางั้นคืนนี้ก็นอนแถวนี้แล้วกัน นะ
ฮะ
อืม
ได้ปะวะบ้านอยู่ไหนวะจำไม่ได้ละ
บ้านอยู่ในวังไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน คุณเอาลูกอมไปใช้ได้นะเบิกลูกอมอะ ผมว่าต้อง เอาหีบสมบัติไปเปิดให้หมดเลยดีกว่าวะ อยู่ไหนนะหีบสมบัติอะ เอ้ย นมเอาไปขายเลยจะได้สุด quest กันสักที
เดี๋ยวไปนอนที่นี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปนอนที่บ้านแล้วกัน
เออหีบสมบัติมาเปิดเลย
ฮะ
เอาละนอนดีกว่า เอาละ3-4ประโยคไม่นอนนะครับ
ผมนอนแล้ว
ชัดเลยประโยค
ไม่รู้ได้ไงว่าคุณนอนแล้ว
อันเนี้ยจอผมก็3/4
ไม่จริงตอนนี้4-4แล้ว เห็นปะ
ด้วย500,000K
เอาหัวใจห้าดวงวะ
ด้วย 500K
เอาละตำนานเวล9
โหมันได้เงิน 20,000ทุกๆวันนี่มัน
เฮ้ย
อุ้ย13,000
เออมันแบบ มันไม่มีทางจนอะวันเนี้ย